เรียกได้ว่าต้องตะลึงกับการพลิกผันแบบกลับตาลปัตรนี่คือการเปิดสนามของศึกไทยดาร์บี้ใน เอ ยู Pro Volleyball Championship ที่ดุเดือดและเร้าใจเกินคาด นี่คือการประเดิมสนามของ สอง ยักษ์ใหญ่ ทีมคิงดอนและทีมเดราคูสในศึกไทยดาร์บี้ คิงดอนส่งพรพรรณเกิดปราชญ์ตำแหน่งเซตเตอร์ ส่วนเดราคูสมีปิยะนุชแป้นน้อยเป็นตัวลิเบโรฝั่งไทย การแข่งขันในลีก เอ ยู Pro นี้ไม่เหมือนที่ไหน เพราะไม่ได้ตัดสินกันแค่การชนะในแต่ละเซต แต่ตัดสินด้วยคะแนนรวมจนจบเกม คือต้องเล่าแบบนี้การแข่งขัน เอ ยู Pro จะไม่เหมือนการแข่งขันปกติธรรมดา คือเขานับในเรื่องของคะแนน individual นะครับ ต้องดูจนจบถึงจะรู้ว่าสรุปแล้วนะครับ ใครคือผู้ที่ทำคะแนนสูงสุด ซึ่งต้องบอกว่าพลิกคาดกับตาลปัตรนะครับ เพราะว่ากลายเป็นพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยดูจะเป็นรองอยู่ใน สอง เซตนะ แต่สุดท้ายครับเซตที่ สาม ครับ เหลือจะเชื่อกลับพลิกขึ้นมาแซงได้ เฉยเลยนะครับ คือกติกาของ เอ ยู Pro เขาเล่นแค่ สาม เซตเท่านั้นนะครับ แล้วก็นับคะแนนรวมเป็นหลัก ทีมไหนที่ได้คะแนนรวมจะได้แต้มจากการชนะ หกสิบ แต้ม แต่ว่าระหว่างเซตเนี่ยก็จะได้ทีละ สี่สิบ แต้ม ซึ่งต้องบอกว่า สอง เซตแรกครับ ทีมดาราคูสซึ่งมีปิยะนุชแป้นน้อยเป็นตัวลิเบโรนะครับทำงานร่วมกับเพื่อนๆอย่างดามิดูนะครับ แล้วก็เรียกว่า สอง เซตแรกเนี่ยมาโคตรดี คือเซตแรกเอาชนะทีมคิงดอนไปก่อน ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ก็ก็นำอ่ะ คือคือนำมาแบบบวก สี่สิบ แต้ม แต่การชนะเซตแรกก่อนนะครับ พอเข้าสู่เซตสองเนี่ยทีมคิงดอนก็ยังไม่ฟื้นนะ คือยังเล่นแบบเรื่อยๆ คือต้องยอมรับว่าทีมดาราคูสวันนี้เรื่องของการบล็อก ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ลูกบล็อกลูกอะไรต่างๆเนี่ยโหดเลย แล้วก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมอ่ะผมว่าทีมคิงดอนมีตัวบล็อกอย่างเทเลอร์แซนบ็อกซ์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยก็คือแมคเคนนานะครับที่บล็อกดีมากในช่วง สอง เซตแรกนะครับ แล้วก็เอาชนะในเซตที่สอง by ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด คือไม่มีวีแวลไม่มีลมที่ทีมคิงดอนจะกลับมาได้ แต่อย่างที่บอกเนี่ยมันคือการแข่งขัน เอ ยู Pro เขาไม่ได้คิดเป็นเซตนะครับ เขาคิดรวมแต้มนะครับ ดังนั้นเนี่ยเริ่มออกสตาร์ทมาในเซตที่สามเนี่ยทีมคิงดอนที่มีพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยตามทีมเดลาคูอยู่ หก แต้ม คือต้องชนะในระยะที่ห่างเกิน หก ถึงจะกลับมาเอาชนะได้นะครับ ซึ่งเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าผมเองผมก็เออนะ มันก็มีมีเสน่ห์ของการแข่งขันนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยโอ้โห กลับกลายกันว่า สุดท้ายนะครับ ทีมคิงดอนมาปาดเอาชนะในเซตที่ สาม แล้วก็เป็นชัยชนะแบบชนิดถล่มทลายอ่ะ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสาม นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับ กลุ่ม Individual เนี่ยนะ ฝั่งของคิงดอนประมาณเกิดปาดเนี่ย โอ้โห เรียกว่าตามยับเลย แต่พอปาดเอาชนะในเซตที่ สาม ก็บวกขึ้นมา สี่สิบ แต้มจาก win point นะครับ เซตที่ สาม แล้วพอมันนับแต้มรวมครับ ฝ่ายเป็นคิงดอนครับ เอาชนะแต้มรวมไป หกสิบเก้า หกสิบสาม การตาปัดแบบเหลือเชื่อครับทำให้ได้แต้มจาก win point ก็คือทั้งเกมเนี่ยบวกอีก หกสิบ เท่ากับว่าปาดกลับมาเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกทีมดาราคู่ชนะ สอง เซตแรกเนี่ย เซตละ สี่สิบ แต้มจาก win point ก็ แปดสิบ แต่ว่าคิงดอนชนะเซตสามแบบถล่มทลายเนี่ย นอกจากบวก สี่สิบ ก็ยังได้บวกอีก หกสิบ ก็คือปาดเอามา ร้อย แต้มเลย ซึ่งนะครับชัยชนะเกมนี้แน่นอน ส่วนสำคัญมันอยู่ที่กระบวนการของการคิดคะแนนรวม บอกได้เลยเหลือจะเชื่อ Leaderboard ครับ กลายเป็นชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าจบในตำแหน่ง top สาม ของตาราง leaderboard ของเกมแรกเลยนะครับ โดยชมพู่เนี่ยทำแต้มรวมไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แต้มนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นเลยเนี่ยนะครับจามทำข้อมูลที่ออกมา ก็ต้องบอกว่าตัวของพรพรรณโห เหลือเชื่อนะครับ เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์เนี่ย ตัวของพรพรรณเซตได้ถึง แปดจุดสามสาม นะครับ assist เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็เรียกว่าเอ่อมีเสิร์ฟ ace วันนี้เสิร์ฟ ace ได้โดดเด่นมากครับ พอมันเกิดปาดนะครับ แล้วก็โดยภาพรวมอะนะครับตามข้อมูลสถิติเนี่ย ตัวของพรพรรณเกิดปราชญ์ถือว่าได้ assist จากการเซตไป ยี่สิบห้า ลูก เสียลูกเดียวนะครับ เสิร์ฟสอง ace ลูกนะ คือผมเองอะงงเหมือนกันว่าเกิดสถานการณ์นี้ได้ยังไง เพราะว่ายังยังยังแบบต้องปรับจูนแบบเออเขาเรียกว่าวิธีการคิดอยู่อะอ๋อมันมันมันเป็นการแข่งแบบเออส่วนบุคคลแต่ว่าเล่นในรูปแบบทีม คือชัยชนะของทีมก็สำคัญ แต่ชัยชนะของบุคคลเนี่ยนะครับในการเล่นแต่ละอย่างรายละเอียดเนี่ยมันต้องแบบเป๊ะมันลงมันต้องแบบชัดมาก ซึ่งสุดท้ายนะครับพอทีมคิงดอนชนะเนี่ยพรพรรณก็ขึ้นมาเป็น top สาม ของการแข่งขัน ส่วนฝั่งของปิยะนุชแป้นน้อยนะครับก็ต้องบอกว่าผมเองก็ตกใจช็อกเหมือนกันว่าตอนแรกอะแบมือมาก สอง เซตแรกมาสวยมากครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยปิยะนุชเองงานนี้นะครับก็โดนปาดนะฮะแล้วเดี๋ยวผมดูแต้มของปิยะนุชแป้นน้อยก่อน คือเข้าใจได้นะครับลิเบโรมันออกหมัดได้ไม่เยอะนะก็ก็เน้นเรื่องของ dig เรื่องอะไรเป็นหลัก ก็แมตช์แรกก็ถือว่าไม่เลวนะครับ คือทำคะแนนในเปอร์เซ็นต์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เล็ก สาม เซตแหละนะครับ มีมีเปอร์เซ็นต์ที่โอเคในระดับหนึ่ง อย่างที่บอกว่ามันสูสีอะนะครับ แล้วพอมันจบมา มันกลายเป็นว่าโหปิยะนุชจบ top สิบสอง นะครับ ปิยะนุชแป้นน้อยในเกมนี้นะ ก็เรียกว่าปาดชนิดที่ว่าหัวใจจะหายใจคว่ำเลย ขณะที่ MVP โหวตนะครับ แต้มเนี่ยอันดับ หนึ่ง เขาโหวตให้กับโซเฟียฟิชเชอร์นะครับก็บวกมา หกสิบ นะครับ อันดับ สอง เป็นนาตาลีที่บวก สี่สิบ ที่พุ่งขึ้นมาเป็นดามี่ดูครับ ได้กลายเป็น MVP บวก ยี่สิบ นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งได้ให้มองโดยภาพรวมเกมแรกก็ได้เห็นแล้วว่าการแข่งขัน AU Pro Volleyball Championship อะผมมองว่าทุกตำแหน่งมันสำคัญหมดนะเนาะแล้วก็มันก็อยู่ที่จังหวะด้วยนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า โอ้โห ทีมเดลาคุสมาดี สอง เซตแรกเนี่ยได้เซตสามนี่ตีพุงแล้ว แต่กลายเป็นว่าทีมเดลาคุสแสบจริงๆครับ มาปาดเอาในเซตที่ สาม แล้วเรียกว่าปาดทั้งในเรื่องของเซต win point แล้วก็มา final win point อีกนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันกลับตาลปัตรซึ่งนะครับนี่คือเสน่ห์ของการแข่งขันที่แข่งกันประมาณ หนึ่ง เดือนนะ แล้วก็เรียกว่าชัดเจนน่ะคือเขาแข่งกัน สาม เซตอยู่แล้ว แล้วก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นเกมที่ใส่กันสุดทุกคนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องแสดงผลงานของตัวเองในแต่ละตำแหน่งให้ดีนะครับ หัวเสาบีหลังก็ต้องตบให้เน้นหน่อยนะครับ มีเรื่องบล็อกก็ต้องเรื่องบล็อกเรื่องอะไรก็มีแต้มให้สูง ตัวเซตเองเนี่ยถ้าเซตก็มีแต้มให้ถ้า cut ก็ได้เยอะ มีเสิร์ฟ ace เสิร์ฟ ace นี่ <laughs> เสิร์ฟ ace นี่คือถ้าได้ถ้าตีได้นี่ก็ได้แต้มเยอะ แต่ถ้าเสียก็เสียเยอะเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้ามองจากรูปการณ์แล้วก็สถานการณ์จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหงานนี้เหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงครับกลายเป็นทีมของพรพรรณเกิดปราชญ์กับตาลปัตรแบบพิฆาตเหลือจะเชื่อ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแค่เกมแรกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการสลับทีมแต่ว่ายังยังยังแข่งไม่จบนะ เพราะว่า ในเกมแรกเนี่ยก็ต้องวนเจอกันให้หมดก่อนว่าจะไปออกเป็นยังไง แต่ว่าถือว่าเป็นอรรถรสที่ผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะดูไปแต่แรก เอ๊ะ ทีมพรพรรณไม่น่าจะกลับมาได้นะครับ แต่ก็กลับมาได้จริงๆ เออ มันก็เป็นอีกหนึ่งแง่มุมที่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวติดตามแบบยาวๆนะสำหรับการแข่งขัน เอ ยู Pro ซึ่งต้องบอกว่าเห็นแหละว่าเออ มันก็สนุกแล้วก็มีวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็วิธีการคิดที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับการแข่งขันที่ เออ ก็ไม่ธรรมดานะครับนะ คุณผู้ชมใครดู เอ ยู Pro อยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นรายการที่ดูง่ายด้วย เพราะว่าทาง วี ที Sport เอามาให้ได้รับชมเนี่ย มันก็โอ้โหเข้าถึงง่ายด้วยสบายๆเลย ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ชอบคอนเทนต์สไตล์ Big Match แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยนะครับ นี่คือเสน่ห์ของ เอ ยู Pro วอลเลย์บอลทุกตำแหน่งล้วนสำคัญ ทุกแต้มมีค่า การแข่งขันยังไม่จบแค่เซตแรกหรือเซตสองแต่ต้องสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย แมตช์นี้พิสูจน์แล้วว่าในกีฬาไม่มีอะไรแน่นอนจนกว่าจะหมดเวลา คุณผู้ชมครับ ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์ Big Match แบบนี้อย่าลืม กดติดตามช่องนี้ไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ กดไลค์และแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ